สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้เป็นเมนูขนมไทยหม้อแกงเผือกค่ะ ซึ่งจะโรยหน้าด้วยฝอยทองที่เราทำเองด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของขนมหม้อแกงเผือกค่ะ ก็จะมีไข่เป็ด ฝอยทองที่เราทำเองค่ะ กะทิ เผือกนึ่งค่ะ เผือกเรานึ่งจนสุกเลยนะคะ ปอกเปลือกก่อนแล้วก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็นำไปนึ่งค่ะ โดยการห่อผ้าขาวบางนะคะ นึ่งให้สุกเลยค่ะ ลองบีบดูก็ได้ค่ะ ถ้าเผือกนุ่มแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ ต่อมาค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำมันรำข้าวเราจะเอาไว้ทาด้านหน้าขนมนะคะ เพื่อให้ขนมมีสีสวยค่ะ หรือจะใช้เป็นน้ำมันที่ได้จากการเจียวหอมก็ได้ค่ะ มีเกลือ ใบตองค่ะ หรือใบเตยก็ได้ค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเริ่มจากการต่อยไข่ใส่ถ้วย ต่อยไข่ใส่ถ้วยทีละฟองค่ะ เราต่อยไข่ใส่ถ้วยทีละฟองนะคะ เผื่อมีไข่ที่เน่าเสียค่ะ จะได้แก้ไขทันค่ะ ต่อยจนเสร็จเลยค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ พอต่อยไข่ใส่ถ้วยแล้วค่ะ เราก็นำใบตองค่ะ มาขยำกับไข่ ถ้าไม่มีใบเตยหรือว่าใบตองก็ไม่ต้องใส่ได้นะคะ ใช้เป็นตะกร้อมือตีแทนได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ ความหวานก็ลดได้ตามชอบนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยก็แล้วแต่เลยค่ะ จากนั้นก็ขยำให้น้ำตาลละลายดีค่ะ เราใช้มือขยำเพื่อที่จะได้สัมผัสถึงก้อนน้ำตาลที่ไม่ละลายด้วยนะคะ จะดีกว่าการใส่ถุงมือค่ะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปเลยค่ะ ขยำพอเข้ากันดีค่ะ จากนั้นใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ นิดเดียวค่ะ ขนมไทยต้องมีความหวานมันเค็มค่ะ ใส่เกลือไปนิดนึงตัดเค็มค่ะ ขยำจนน้ำตาลละลายดีแล้วค่ะ เราก็จะเอาใบตองออกนะคะ จากนั้นใส่เผือกที่เรานึ่งไว้แล้วค่ะ ลงไปขยำกับไข่เลยค่ะ ขยำให้เผือกละเอียดเท่าที่ทำได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรานำไปกรองกันค่ะ จากนั้นนำเนื้อขนมมากรองด้วยตะแกรงตาถี่ค่ะ ใช้มือเหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆคนค่ะ จากนั้นก็ใช้มือค่ะ ยีเผือกให้เนียนนะคะ แล้วก็ไหลลอดผ่านตะแกรงไปค่ะ ทำแบบนี้นะคะ เราจะได้เผือกที่เนียนแล้วก็นุ่มค่ะ นี่ค่ะ เผือกมันก็จะไหลลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปาดออก ทำแบบนี้ค่ะ จนเผือกหมดเลยค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ พอเรากรองขนมเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะนำมาหยอดใส่พิมพ์ค่ะ เราใช้เป็นพิมพ์กระทะเหล็กแบบนี้นะคะ อันเล็กๆค่ะ เราก็จะทาน้ำมันด้วยค่ะ ใช้เป็นน้ำมันรำข้าวที่เราเตรียมไว้ทาหน้าขนมเนี่ยค่ะ ทาให้ทั่วๆพิมพ์เลยค่ะ ทาบางๆพอนะคะ กันขนมติดพิมพ์เฉยๆค่ะ จากนั้นก็หยอดขนมลงไปเลยค่ะ คนก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยหยอด หยอดจนเสร็จเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ขนมก็ใส่พิมพ์เรียบร้อย เดี๋ยวเรานำไปอบกันค่ะ เราจะอบไฟล่างก่อนนะคะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ จากนั้นก็เปลี่ยนมาอบไฟบนอีกประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ใช้ไฟประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ องศานะคะ หลังจากที่เราอบประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ ดูจนหน้าขนมเซตตัวดีค่ะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของพิมพ์แล้วก็ขนาดของเตาอบด้วยนะคะ พอหน้าขนมเริ่มเซตตัวดีค่ะ เราก็จะทาน้ำมันรำข้าวบางๆค่ะที่หน้าขนม แล้วก็เปลี่ยนจากไฟล่างมาเป็นไฟบนค่ะ ทาน้ำมันเพื่อให้หน้าขนมเป็นสีสวยนะคะ แล้วก็หน้าขนมไม่แห้งเกินไปค่ะ อบต่ออีกประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ หรือดูจนกว่าจะได้สีหน้าขนมตามต้องการค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูตอนที่ขนมสุกเรียบร้อยค่ะ ขนมหม้อแกงเผือกก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราพักไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืนนะคะ ก็จะเห็นว่าหน้าขนมเนี่ยมีความฉ่ำขึ้นค่ะ แบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาโรยหน้าด้วยฝอยทองกันค่ะ เป็นฝอยทองที่เราทำเองนะคะ ก็เดี๋ยวจะวางวิธีการทำฝอยทองไว้ให้ค่ะ ถ้าใครอยากทำฝอยทองทานเองค่ะ วางได้เยอะๆเลยค่ะ ตามชอบ นี่ หรือถ้าใครไม่ชอบฝอยทองนะคะ ก็จะโรยหน้าด้วยหอมเจียวเหมือนที่เคยทำก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ขนมหม้อแกงเผือกก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ เนื้อข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อืม เดี๋ยวลองกินคู่กับฝอยทองด้วยนะคะ อืม รสชาติของขนมหม้อแกงเผือกนะคะ อร่อยหวานมันแล้วก็หอมเผือกค่ะ เนื้อนุ่มมากๆเลยค่ะ ใครที่ชอบทานขนมไทยแบบนี้นะคะ ก็ลองทำทานดูค่ะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ขนมหม้อแกงเผือกนะคะ ครั้งนี้เราไม่ได้นำไปกวนก่อนที่จะนำไปอบนะคะ แต่ว่าหม้อแกงถั่วที่เราเคยทำค่ะ เรามีการนำไปกวนก่อน แล้วก็เข้าเตาอบค่ะ เรากวนเพื่อให้เนื้อขนมข้นขึ้นค่ะ เวลาที่นำไปอบเนี่ยก็จะใช้เวลาสั้นลง แต่ว่าหม้อแกงเผือกนะคะ เราไม่ได้กวนค่ะ ทำให้ใช้เวลาในการอบเนี่ยนานขึ้นค่ะ ใครสะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นได้เลยค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ